สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางไปที่ดอนปูตานะครับเนาะแอดมินก็ได้ไปกราบไหว้ที่ดอนปูตานะครับก็เจอนักแสวงโชคลาภนะครับเพิ่นก็มาขอตัวเลขโชคลาภก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อว่าตัวเลขของเพิ่นจะเป็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับ
ผมนี่แม่ตา
บอกบ่เสียดอก
ฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
เขาบ่เสียคือยายสอนโอ้ยมึงจะมาบอกพี่บ้าพี่บอก
แม่น แม่นแม่นเครื่องตาบ้านน่ะมิแต่ว่าเขาบ่เชื่อ
ครับ
ที่แท้แม่นนั่นแหละออกมา
ครับ
น้องอันเขาลงเฟซให้ผมเบิ่งหมู่บ้านนี่หมื่นกว่าคนครับ
ครับ
เขาเจ้าว่า โอ้อาจารย์นั่นตั้มนี่อาจารย์แป้น่ะสายาเพิ่นมาสั่น
<laughs> ขอเอินอาจารย์เพราะว่าบอกหวยถือ
โอ้ ครับ บอกหวยถึกสามงวดนี่งวดที่สี่ว่าสั่น
แม่นดีแล้วว่า
นี่นะครับบ่แม่นเว้าเป็นเด้นี่ต่อหน้าปูเด้นี่
บอกถึกสามหมวดเราได้
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับสี่งวดนี่
คนบ่เสีย
ครับ
คนบ่เชื่อผม
คนบ่เสียมัน
ผมฝันเห็น
<laughs> บ่พ่อ
นี่ ผมฝันเห็นนั่นพ่อใหญ่ผมตายนี่
ครับ
หน้าแบบผูกผมอยู่เฮือน
ครับ
อายุผมเจ็ดสิบหกบาทนี่
ครับงวดนี้ได้เนาะ
แม่นปูก็ได้ว่าพ่อใหญ่มึงก็เจ็ดสิบหกแล้ว ปูอันนั้นปูน่ะเจ็ดสิบแปดว่าซั่น
ครับ
ปูอันมากันละเจ็ดสิบแปดมึงเอาเจ็ดหกแปดว่าซั่น
ครับ เพิ่นบอกแบบนี้เลยแมันบอก
ครับหน้าทางเลยว่าแปะลูกแม่พ่อใหญ่อันปูตายเลยว่าซั่นเอ๋อปูหยังคือตายจังซี่ว่าผมก็วิญญาณผมก็เลยลุกขึ้นมา
ครับ
ผมว่าจะเขามาในบ้านเขามาบ่ได้
อืม
มียันอยู่หันอยู่นี่เด้บอกว่าบ่ต้องไปดอกนู่นไหว
ครับ
นี่ลูกความพ่อใหญ่
แก่ซื้อจังไร เจ็ดสิบกว่าหน่อย
แม่นบ่
เจ็ดสิบหก
อ่าความพ่อใหญ่เสริมก็ยังว่าอยู่แต่ว่าตานี่สิพ่อใหญ่สอนบ่
ขอเพิ่นยังไงพ่อ
นะ
ขอกระปูยังไงครับ
ขอแต่โชคแต่ลาภ
ขอโชคขอลาภนะครับเนาะ
ขอสูบขอลา
อันอื่นบ่นั่นแหละ
ให้เพิ่นไปเข้าฝันหรือว่าพอจะมาจุดธูปนะครับเนาะ
ให้เพิ่นไปเข้าฝันเลย
อ๋อเพิ่นไปเข้าฝันแล้วเนาะครับเนาะ
ผมมีถูกเลยผมไม่ได้เอาถูกมา
นี่เลยครับทูบ
ถูกตัวเลขกันบ่
ทูบตัวเลขของฐาน
เบื้องไหนครับเพิ่นเนื้อขออาจารย์แปะเพิ่นจุดเมื่อกี้
นี่บ่
ครับ
นี่
โอ้ยสองเก้าครับมึง
โอ้ยถูกแล้วกู
ว่า
แน่ถูกแล้วบ่ครับอันนี้ <laughs>
นี่ตัวหนึ่งเลยเนาะ
ครับเหลืออีกตัวหนึ่งถารุ่นด้วยครับเด้อ
อีกตัวนึงอยู่
แม่นอยู่พ่อมันตรงใจบ่
ตรงตัวฟันคักๆเนาะ
ฝันมาจังไหน
เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งที่เอา สารมาให้อีก หลังหนึ่ง
ฝันหยังฝันว่าคนได้เกี่ยวเขา
เอาของเอาโลงมาให้
ครับ
สองคน
ครับ
กระตึงขึ้นมามันแมนบอสนอก
บ่มีตะกร้าขยะเนาะ
แสดงว่าฝันว่าเกี่ยวเข่าสองคนเก้าสอง
บ่อยู่พุ่น
ครับ
ยุ่งเทพก็บอกเขาถึกเลย
ครับ
<laughs> หวย แต่ข่อยบ่ซื้อ
ครับครับ
บ่บ่ซื้อบ่เคยบ่เคยเล่นหวย
แต่ว่าเลขเลขนี่ถูกมันตรงใจเป็นบ่เก้าสองบ่ครับ
แต่คนถามมาบอก เอออันนี้แหละ
ครับ
ว่าอยู่น่ะ
เห็นตบมือโอ้แสดงว่าตรงใจคักนะเมื่อกี้เนาะ
น้องเก้า
คิดก็คิดว่าสิซื้อนั่นล่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่ามันที่สามที่มี
พอดีมานี่ก็ ก็ได้มา
ถ้ามาตรงแต่
ลองเบิ่งสนอก
ครับตรงใจเลยแม่นบ่ครับ
อืม อันคันข่อยฝันคันผู้เดียวคันข่อยบ่เห็นข่อยบ่ซื้อคัน คนอื่นน่ะคัน ตรงกันนี่จังซี่ข่อยจังสิซื้อนะ
ครับแสดงว่าพ่อนี่ฝัน
โอ้ย
ฝันเกี่ยวกับเลขเก้าสองนี่บ่ครับ
เก้าแปด
อืม
ไปเกี่ยวเข่าสองคน
เกี่ยวเข่าสองคน
ไปกับผู้ชายคือไม่ยิ่งครับ
หรือหก
เรื่องครับมัน
ผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชายเนาะครับเนาะ
จะแปดหรือศูนย์แต่อันเพราะอันอีกอย่างอันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเขาเรียกครับ
ข่อยก็ ก็คือสิว่าอัน
ซึ่งผมที่ฝันนะก็ปูนะ
สองเก้าเก้าสอง สองเก้าห้าไปจังซี่นะ
ผมถือว่าให้หนีไปใช้ดอกบาน
ครับในความคิดบ่ครับ
ในความคิด
ถ้าฝันว่าได้เกี่ยวเขาจะแปลเป็นสอง
ฝันเห็นเพิ่นบัก
สองเก้าสองเก้าห้า
มันบ่แน่อาจสิเก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
เออ
โอ้ยในเลขสองเก้าสอง
เป็นยังถ้าตีแบบนั้นครับ
เอา
เลขสองอีก
เกี่ยวกับเก้า
โอ
ครับ
เข่ากับ้เก้าเนาะ
ยเลขสองอีก
โอ้เขาหนึ่งก็ถือว่าเป็นเก่า
อ่า
ครับครับไปนำกันสองคน
สองนี่
ครับครับ
ครับก้อนเดียวครับ
ก็ซื้อไปซื้อหาซื้อไปจังซั่นล่ะ
ครับ
หามันดวงเนาะ
อ่าถูกปัวก็จะออกเลขกันที่อัน ร้านเบ้านั่นก็ให้ออกเด้อปูเอ้ย
โอ้
ป้าสองเก้าสองยี่ดีวะ
เลขทูบ
สองเก้าสองนะครับมันมันเห็นเล่นแหมสองเก้าสองอันนี้
ถ้ามาตรงแฮะ สองเก้าเก้าสองเก้าสอง
ป้า ผมมีจุดใหม่ ครั้งจุดไทายแล้ว ที่เขาก็ไปที่ปูอันผมฝันเห็นปูกัน
อยู่แล้วว่าสั่นไปสีนั่นเหรอ
ว่าอยู่
ว่าเขาที่ไหน
เอาตะกี้ ผมว่าเลขเลขสองเลขหยังบัดนี้
เลขสองก็ยังว่าสองเก้าสอง
ตัวล่างเนี่ยจะ
สองเก้า
เนี่ย
ตัวล่างก็สองอีก
เสื้อร้านเราเป็นยังเนี่ย มันจะไปเบ้าเด่นจังไดยิน
งานสองอีดีป่ะ
ในสองบ้านน่าจะว่า
สองอีดีป่ะ
อืม
แม่นครับ
สองเก้าสองเนาะ
อืมสองเก้าสอง
แม่นผม สาธุปูให้ออกกันที่ว่าผมฝันเห็นปูเด้อปูเอ้ย เราให้ไกลโตเด้อปูเอ้ย แปะ
เป๊ะ
กำลังจะเกี่ยวเข่าปูแล้วจะนี่หน่อยก็จะแล้วละปูเอ้ย ครับ
กินเหล้ากลับเป็น
กินเหล้าครับ
โอ้ผมมา เพิ่นตลอดเด้
นี่ดอกแรกเนาะ
ปาด
ที่จุด สมงามแท้เนี่ย
ผมจุดได้
สองเก้าสอง
อะไรมันถือเรื่องนะ
สองเก้าสองวันนี้เนี่ย
ตาแค่น้ำ
มอเตอร์ไซค์มาหรือไปเก็บ
รถไฟอย่างงัว
โอ้ รถไปปะ
รถข้างฟ้านี่แล้ว
บ่มีเงินบ่
ไปทำงานทางไหนอยู่เนี่ยตา
ฮะ
คุณแม่ตาผู้เสือขาวขาว
มันไปบ้าน
พอไปในงานไม่ได้ดอกซ้ำ
ว่านนอนได้หน่อย โอ้แท็ก ยิง ตาเขียว ว้าเห็นบ่ สามเจ็ด นั่นครับผม สามเจ็ดเก้า โอ้เสียสื่อน้ำปูได้บาท สามห้าศูนย์กับสีมีครับ แต่ว่าเจ็ดหกกับสีมีเนาะนี่เจ็ดเก้าเจ็ดหก พ่อว่าบ้านน่ะ
เลขสามหมด
เนี่ยเลขสามเต็มเต็มๆเลยเห็นบ่ นั่นนี่สามงามบ่
โอ้
งามบ่ครับ งามนี่ นั่น เจ็ดเก้าสามก็ได้
สามหกเจ็ด สามเก้าเจ็ด
แม่น สิเอาเรียกเถาอยู่
อีเสาว่าจังได
บ่อันซุมนี่เขาในเลขผมอ่ะนั่นน่ะนี่ สามเจ็ดเก้าอ่ะ มันบ่ตาย มันงามบ่ตา
แม่นอยู่เหาะแม่นเลขสามบ่นะ
สามสิบแท่น่ะสามสิบเต็มเลยน่ะเจ็ดเก้าสามสามเก้าเจ็ด มันว่าตา สามกินเข่าเด้อ มาสิเป็นนั่น หกแปด
หกแปด
หกแปด กับ สามห้าศูนย์
กับสามห้าศูนย์
ครับเจ็ดหกไปหกก็จะเข่าอยู่แต่ว่า อยู่ล่าง
ครับจะอยู่ล่างแม่นบ่
ครับ
ก็มีสามชุดนี่เนาะ
แม่น
เป็นจังไดปูมาบอกคักปานนั่นบ่
แม่นครับท่านบอกว่าเหยียบไปแต่ว่า สามเจ็ด หกมันก็คือเก่าน่ะ
ครับ
สามเจ็ดหกนี่
วนไปวนมาอยู่นะครับเนาะ
แมน
สามเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าของสิบอก
แมนแมนแมนครับ
อ่าขอบคุณหลายๆนะแปะ
ครับครับครับ
ครับครับครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขที่ดอนพุตาบวกกับความฝันของอาจารย์แปะเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้มาจุดธูปอาจารย์แปะเพิ่นก็ได้มาจุดธูปแต่ตัวเลข เจ็ดเก้าสามนะครับเจ็ดเก้าสามนะครับส่วนความฝันเพิ่นก็ได้ตัวเลขหกแปด เจ็ดแปดหก สามห้าศูนย์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของอาจารย์แปะก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคมาเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำในเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ